สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ที่อยู่ณที่นี้แล้วก็ทุกท่านที่รับชมผ่านช่องทางไลฟ์สดณขณะนี้ด้วยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานมหกรรมสุขภาพ 3 อ for Fit ค่ะ ร่างกายดีด้วยอารมณ์อาหารและสุขภาพค่ะ ก็สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสาธิตการทำน้ำสลัด Clean and Healthy ค่ะ ก็ในวันนี้นะคะเรา จะมาพบกับวิทยากรของเรานะคะ ท่านได้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ พยาบาลศาสตร์บัณฑิต การพยาบาลและผดุงครรภ์ชั้นหนึ่งจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต โภชนศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ และปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์ เอกวิชาเภสัชโภชนศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ท่านวิทยากรยังได้รับประกาศนียบัตร International Postgraduate Course on Nutrition in a Changed Global Environment at Hebrew University of Jerusalem จากประเทศอิสราเอลค่ะ และท่านอาจารย์นะคะมีความชำนาญในด้านเภสัชโภชนศาสตร์นะคะ การกำหนดอาหารและโภชนาการค่ะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารโดยการประยุกต์ใช้สารอาหาร และสารอาหารจากธรรมชาติค่ะ เพื่อการป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพให้บุคคลทั่วไป นักกีฬาและผู้มีภาวะเมตาบอลิซึมซินโดรมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ท่านวิทยากรค่ะ ยังเป็นสมาชิกองค์กรวิชาชีพหลากหลายองค์กรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลวิชาชีพ สภากาพยาบาลแห่งประเทศไทยค่ะ นักกำหนดอาหารวิชาชีพ สมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทยค่ะ ผู้ประกอบโรคศิลปะ สาขาการกำหนดอาหารค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ อาจารย์ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ หัวหน้าหน่วยโภชนาการเพื่อสุขภาพและกีฬาค่ะ สังกัดสาขาโภชนาการ ภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ และตอนนี้นะคะ ท่านวิทยากรก็อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุรัศวดีสมนึกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีผู้ช่วยนะคะ เป็นนิสิตปริญญาเอกค่ะ ค่ะ เขาก็จะมีความชำนาญด้านการตัดแต่ง จานให้สวยงามนะคะ ก็เลยจะมาเผื่อว่าการแต่งจานมันก็จะทำให้เขาเรียกว่าอรรถรสความอยากทานอาหารเพิ่มมากขึ้นนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการทำน้ำสลัดเพื่อสุขภาพ วันนี้มีสูตรอะไรบ้างคะ และแต่ละสูตรมีประโยชน์ที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ ก็คือจริงๆอยากให้ณปัจจุบันนะคะคนเราเป็นโรคเยอะแยะมากมายถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเบาหวานความดันไขมันอะไรก็ตาม สิ่งแวดล้อมก็มีผล วัตถุดิบก็มีผล เรานั่งอยู่เฉยๆเรายังแก่เลยค่ะ ถูกไหมคะ เรานั่งเฉยๆเรายังแบบโรคมา ทีเนี้ยมันจะอยู่ที่ว่ามันจะออกมากับร่างกายเราหรือเปล่า ทีนี้อาหารก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้ สมมุติว่าถ้าเราเลือกของที่ดีเข้าร่างกาย ร่างกายเราก็จะได้รับประโยชน์จากอาหารเต็มที่ค่ะ ทีนี้วันนี้ก็เลยจะมาพาทำ คลีนอาหารคลีนค่ะ กับอาหารที่ดีต่อสุขภาพที่เรียกว่า healthy Clean and Healthy สลัดนะคะ ทีนี้น้ำสลัดบางคนมองว่ากินแล้วผอม ผอมไหมคะ ตัวที่ทำให้เราไม่ผอมคือพวกน้ำปรุงต่างๆ น้ำสลัดต่างๆ น้ำสลัดใส ทำมาจากน้ำมันเป็นส่วนประกอบ น้ำสลัดสีครีมครีมก็ทำมาจากบางทีนมข้น น้ำตาล หรือมายองเนสอะไรก็ตามค่ะ ทีนี้ถามว่ามันเป็นส่วนประกอบที่จะต้องมีในอาหาร ดังนั้นเราก็เลือกไขมันที่มันดีต่อสุขภาพค่ะ ดังนั้นสูตรแรกจะเป็นสูตรที่ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันมะกอกดีต่อสุขภาพเนื่องจากว่ามันเป็นไขมันเชิงเดี่ยว ทีนี้ไขมันกรดไขมันเราต้องการทั้งไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวนะคะ เพราะว่าแต่ละอย่างมันออกฤทธิ์ต่างกัน มันให้ประโยชน์ต่างกัน เรากินไขมันได้ค่ะ แต่ว่าต้องกินให้พอเหมาะ
ค่ะ
ไม่มากไปไม่น้อยไปเราก็จะไม่มีโรค แล้วก็อาจจะช่วย คุมน้ำหนักได้นะคะ ที่พูดว่าอาจเนื่องจากว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเรากินอะไร วิธีการลดน้ำหนักทุกคนทำได้นะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่า คิดว่าทุกท่านทราบนะคะ ทีนี้ เลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นของไทยที่เป็นสมุนไพรไทย สมุนไพรจากพืชอะค่ะ เราจะเริ่มเลยไหมคะ
ค่ะได้ค่ะงั้นเรามาเริ่มแนะนำตัววัตถุดิบกันเลยค่ะอาจารย์ในส่วนของน้ำสลัดสูตรขิงนะคะมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ค่ะ น้ำสลัดขิงนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันมะกอกดีต่อสุขภาพหัวใจนะคะ แล้วก็มีหอมแดงค่ะ หอมแดง จะเอาหอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ หอมหัวเล็กก็ได้นะคะ ที่เป็นหอมแดง
ค่ะ
มีกระเทียมค่ะ สมุนไพรไทยทั้งนั้นนะคะ กระเทียม1กลีบ เดี๋ยวไว้สูตรเอาไว้ให้นะคะ ขิงค่ะ แล้วก็น้ำมะนาว น้ำมะนาวนะคะ ทีนี้ทุกอย่างเป็นสมุนไพรไทยหมดเลยนะคะ มันมีรสชาติเผ็ดร้อน การที่อาหารรสชาติเผ็ดร้อน ศาสตร์แพทย์แผนจีนเขามีหยินหยางถูกไหมคะ ทีนี้มันมีอาหารไทยเรามันมีเผ็ดร้อน อาหารที่เผ็ดร้อนมันจะช่วยเพิ่มความร้อนให้กับร่างกายก็สามารถช่วยเพิ่มเมตาบอลิซึมได้ แต่ว่าอย่ากินเยอะนะคะ ในส่วนของไขมันมันก็ทำให้เราอ้วนได้เหมือนกัน เอาทุกสิ่งอย่างค่ะ เตรียมให้หมดแล้วเข้าเครื่องปั่นแค่นั้นเลยค่ะ เดี๋ยวนัดใส่เลยเนาะ
ได้ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ใส่อะไรก่อนก็ได้เลยค่ะ ถ้าเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วใส่ได้เลย ถามว่าสูตรนี้ปรับมาให้แล้วค่ะ รสชาติอร่อยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบที่แรงกว่านี้ เช่นชอบรสชาติของขิงก็ปรับขิงได้นะคะ แต่น้ำมันไม่ต้องเพิ่มนะคะเอาเท่านี้พอ
นอกจากตัวน้ำมันมะกอกอะค่ะอาจารย์คะเราสามารถใช้น้ำมันชนิดอื่นได้อีกไหมคะหรือว่าจำเป็นต้องใช้น้ำมันตัวนี้ค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำมันมะกอกค่ะก็ใช้น้ำมันงาก็ได้น้ำมันเมล็ดดอกคำฝอยก็ได้นะคะอาจจะซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้หมดเลยค่ะแต่ว่าขอให้เป็นน้ำมันที่ไม่ใช่สำหรับทอด
ค่ะ
น้ำมันทอดที่น้ำมันปาล์มเนี่ยไม่เอาเอาน้ำมันที่เขา ค่ะได้ค่ะ ค่ะปั่นให้ละเอียดก็ว่าได้เป็นน้ำสลัดแล้วค่ะเพื่อสุขภาพแล้ว ค่ะโอเคค่ะได้แล้ว ครับ เรียบร้อยค่ะก็จะเป็นสีครีมมี่สวยเดี๋ยวให้เท ยังไงได้บ้างคะ สีสวยงามมากค่ะ อันนี้ได้ค่ะ อยากให้ช่วยถ่ายได้ไหมคะ
ก็ปั่นจนละเอียดแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ
นะคะ ค่ะ โอ้ยโอ้ยหก แค่นี้เลยค่ะก็จะกลายเป็น น้ำสลัดสีชมพูสวยงาม มีท่านใดอยากชิมไหมคะ น้ำสลัดเป็นสีชมพูนะคะตามวัตถุดิบก็คือเราใส่หอมแดงค่ะ พลังงาน พลังงานไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวนะคะพลังงานที่ให้ค่ะ ให้แค่1ช้อนโต๊ะให้81แคลอรี่วันหนึ่งเรากินอาหาร 2,000 แคลอรี่อันนี้81แคลอรี่ถือว่าไม่เยอะนะคะก็ถ้าจะทานก็สัก1ช้อน2ช้อน นะคะอันนี้เสร็จแล้วสูตรง่ายไหมคะ
ง่ายมากค่ะแล้วทำได้ไวมากนะคะ
ง่ายมากค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ ทุกท่านที่รับชมนะตอนนี้ค่ะมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรที่อยากจะถามทางวิทยากรไหมคะ
มันจม
ยังไม่มีนะคะแสดงว่าเข้าใจกันดีแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อที่สูตรที่2เลยนะคะเป็นสูตรน้ำสลัดสูตรถั่วใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ทำไหมคะ น้ำสลัดเนยถั่วค่ะ
เนยถั่วอะค่ะ
ถั่วลิสงค่ะจริงๆแล้วเราสามารถใช้ถั่วได้ทุกชนิดเลยนะคะขออนุญาตแนะนำเรื่องถั่วค่ะถั่วเนี่ยในตัวของถั่วค่ะมันจะมี3สารอาหารหลักๆนะคะที่ให้พลังงานคือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันถั่วที่ให้คาร์โบไฮเดรตเยอะคือถั่วเขียวเขาถึงสกัดถั่วเขียวไปทำวุ้นเส้นก็กลายเป็นอาหารที่เป็นแป้ง ถั่วที่มีโปรตีนก็เช่นถั่วเหลืองเลยแนะนำให้คนกินถั่วเหลืองเพื่อให้ได้โปรตีนส่วนถั่วที่ให้ไขมันค่ะก็คือถั่ว เกือบทุกชนิดที่ภาษาอังกฤษลงท้ายด้วยคำว่า nut ใช่อะไรบ้างนะคะ รู้จักอะไรบ้างนะคะ
พีนัทค่ะ
peanut รู้จักอะไรบ้างอีกนะคะ cashew nut ใช่ค่ะอะไรคะ peanut cashew nut macadamia nut
อ่าใช่
walnut อะไรคะ
นึกไม่ออกกันแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็คือถั่วอะไรก็ตามค่ะที่ภาษาอังกฤษลงท้ายด้วย
ใช่ค่ะ
nut ค่ะมันจะมีไขมันเยอะนะคะดังนั้น peanut คือถั่วลิสงเราก็เลยเอาถั่วลิสงมาถามว่าถ้าชอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ชื่อว่า cashew nut ก็เอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาทำ
ค่ะ
ชอบแมคคาเดเมีย nut ก็เอามาทำ
อืม
ชอบ อะไรอีกนะคะวอลนัทก็เอามาทำค่ะได้หมดเลย
ค่ะ
ทีนี้ค่ะง่ายๆเลยค่ะ
งั้น
peanut นะคะก็เอามาใส่เหมือนกันค่ะเดี๋ยว nut ใส่หมดเลยค่ะ จะมีส่วนประกอบของ peanut butter นะคะก็คือเนยถั่ว ถามว่าเราทำเนยถั่วเองก็ได้นะคะถ้าเราไม่อยากซื้อเพราะบางทีเราไปซื้อที่ท้องตลาดเนี่ยบางทีเขาอาจจะทำไว้นานแล้วหรืออะไรก็ตาม เอาถั่วที่เราต้องการค่ะไปคั่ว ให้กรอบคั่วให้หอม130 องศาประมาณ20 นาทีค่ะเสร็จแล้วเอาถั่วค่ะไปบดในเครื่องปั่นมันก็จะมีน้ำมันออกมาเราก็จะได้เนยถั่วค่ะก็เป็นเนยถั่วที่ทำเองได้นะคะ ราคาก็จะถูกด้วยค่ะ ใส่ทุกอย่างปั่นค่ะ คือที่เลือกมาเนื่องจากว่ามันเป็นอาหารที่ทำง่ายแล้วก็รสชาติดีก็เลยเอามาสาธิตในวันนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีน้ำมะนาวค่ะน้ำมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ได้วิตามินซีด้วย เราทำสดนะคะดังนั้นเก็บไว้ในตู้เย็น จริงๆแล้วควรทานให้หมดหรือถ้าไม่งั้นเก็บไว้ในตู้เย็นก็อย่าเกิน3 วันค่ะ น้ำผึ้งค่ะ จะใช้น้ำตาลก็ได้แต่ว่าน้ำผึ้งอ่ะมันจะมีกำมะถันมันก็จะได้จากธรรมชาติมากขึ้นค่ะมันมีสารอาหารอื่นนอกเหนือจากน้ำตาลปกตินะคะ ชอบหวานปรับได้นะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมเพิ่มความเผ็ดร้อนแต่ว่าเนี้ยไม่ได้รสชาติเผ็ดร้อนค่ะแค่เขาเรียกว่า เป็นสูตรที่มีความซับซ้อนในรสชาติสมมติว่ากินเข้าไปแล้วค่ะ ขิงค่ะ เดี๋ยวค่อยอธิบาย
ได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ เกลือเดี๋ยวไว้ค่อยหยดนิดนึงค่ะ ใส่เกลือนิดนึงให้มีความเค็มได้นะคะแล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ อาจจะปั่นเยอะหน่อย ได้ไหม ได้แล้วค่ะโอเคค่ะ
สังเกตว่าในสูตรนี้เหมือนจะใช้เวลาในการปั่นนานกว่าสูตรที่แล้วนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของเนยถั่วอาจจะต้องให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ทีนี้ค่ะอาหารที่มีรสชาติซับซ้อน เวลากินเราจะได้ทั้งเปรี้ยวเค็มหวาน มัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ สมมุติเราจะเอาไปขาย คนก็จะนึกไม่ได้เดาไม่ได้ว่าเอ้ยรสชาตินี้มันมาจากไหนเหมือนจะรู้ว่าเปรี้ยวนะมะนาวหรือเปล่านะเผ็ดร้อนมันมาจากไหนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นอาหารที่มีความซับซ้อนในรสชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยน่ารับประทานมากเลยค่ะ
ได้ได้ค่ะได้ ค่ะ ก็ตักใส่ภาชนะค่ะ ทีนี้น้ำสลัดจบแล้วค่ะง่ายๆส่วนมาถึงผัก
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวขอให้อาจารย์ช่วยแชร์เทคนิคในการเลือกผักสลัดเพื่อนำมาทานกับน้ำสลัดของเราหน่อยค่ะว่ามีเทคนิคในการเลือกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของผักค่ะ ผักหลากสีผักแต่ละสีมีคุณสมบัติต่างกันให้สารอาหารต่างกันให้เขาเรียกว่ารงควัตถุหรือสารมีสีที่แตกต่างกันหลักการเดียวเลยค่ะง่ายๆเลือกสีให้แตกต่างหรือใช้หลักการสีรุ้งก็ได้ ผักที่มีสีเหลืองใช่อะไรบ้างนะคะ
ฟักทองนะคะ
ฟักทอง อะไรอีกนะคะ นึกอะไรได้อีก ข้าวโพดนะคะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ข้าวโพดนะคะกินน้อยเป็นผักกินมากเป็นแป้งผักที่มีลักษณะหัวค่ะให้จำไว้เลยว่ากินน้อยเป็นผักกินมากเป็นแป้งสมมติถ้าเรากินฟักทองเป็นหัวถูกไหมคะกินน้อยถือว่าเรากินผักแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินฟักทองเยอะถือว่าเรากินแป้งนั่นหมายความว่าจะทำให้เราอ้วนได้ดังนั้นผักหัวกินแล้วมีปริมาณจำกัดนะคะ ต่อไปค่ะสีเหลืองแล้วผักสีชมพูมีอะไรคะ
มีอะไรบ้างคะผักสีชมพู
วันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพู บีทรูทได้ ผักสีเขียวเยอะแยะนะคะสีเขียวยิ่งเขียวเข้มยิ่งมีสารสำคัญเยอะ นะคะเขียวยิ่งเข้มเท่าไหร่ยิ่งสารสำคัญเยอะต่อไปค่ะสีส้ม แครอท อะไรคะ
มีอีกไหมคะผักสีส้มค่ะ
ผักสีส้มมีอะไรนะ
ไม่ออกแล้ว
ได้แครอทก็ได้ค่ะสีฟ้าค่ะ วันศุกร์สีฟ้าผักอะไรดีคะ ได้อัญชันเอามาต้มเป็นดอกไม้ วันเสาร์สีม่วงค่ะผักอะไรดีคะ กะหล่ำม่วงค่ะนั่นเลยค่ะแล้วก็วันอาทิตย์สีแดงก็มะเขือเทศได้นะคะ อะไรก็ตามค่ะเทคนิคคือเลือกสีให้มันหลากหลายเราก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ผลไม้แห้งค่ะผลไม้อบแห้งก็เอามาทำเป็นสลัดได้ก็เพิ่มความหวานจากตัวผลไม้แห้งนะคะแค่นั้นเลยค่ะเอามาจัดจานอย่างที่เราจัด อย่างที่เราอยากจัดเดี๋ยวนัดจัดเลยก็ได้ค่ะ เราอยากจัดยังไงเราอยากกินผักสีไหนเราก็ใส่เลยแล้วก็ราดน้ำสลัดแนะนำว่าสัก1ช้อนโต๊ะก็พอนะคะเพราะว่าพอ น้ำสลัดมันโดนกับผักผลไม้เดี๋ยวมันจะออกน้ำมาเองนะคะไม่ต้องรีบราดแต่เวลาเราไปบุฟเฟ่ข้างนอกเราราดเยอะใช่ไหมคะแล้วเราทำยังไงคะก็กินให้หมด หรือเปล่า
ส่วนมากก็จะประมาณนั้นค่ะอาจารย์
<laughs> ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ถ้าท่านใดอยากชิมนะคะเดี๋ยวเชิญได้นะคะเดี๋ยวให้น้องเขาจัดให้
ค่ะสำหรับทุกท่านที่รับฟังอยู่ในขณะนี้มีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรไหมคะเราสามารถสอบถามมายังวิทยากรของเราได้เลยนะคะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
แครอท แครอทเนี่ยค่ะจะบอกอย่างนี้แครอทเราอยากได้อะไรจากแครอทคะ แครอทเราทราบว่ามันมีวิตามิน A ถูกไหมคะ สมมติถ้าเราอยากได้วิตามิน A วิตามิน A ละลายในไขมันดังนั้นต้องเอาแครอทไปผ่านอะไรก็ตามที่ให้มันมีน้ำมัน เช่นอาจจะไปลวก แล้วก็ราดอาจจะคลุกด้วยน้ำมันให้มันไม่พอมีน้ำมันบ้างหรือจะเอาไปผัด แต่ถ้าเกิดกินแครอทต้ม ได้สารอาหารอื่นค่ะที่ไม่ใช่วิตามิน A เช่นอาจจะได้สารพฤกษเคมีสารอื่นโพลีฟีนอลหรือสารอื่นๆที่มาจากพืชค่ะที่ไม่ใช่วิตามิน A ถามว่ากินได้ไหมกินได้ค่ะ แต่มันจะไม่ได้วิตามิน A ถ้ากินกับสลัดเป็นผักสดก็อาจจะไม่ได้วิตามิน A อ๋อคืองี้ค่ะพอกินกับสลัด น้ำสลัดมีไขมันดังนั้นได้วิตามิน A ค่ะถึงแม้ตัวมันจะไม่ได้ผ่านกระบวนการความร้อนค่ะ ค่ะแล้วก็ราดเลยค่ะเอาอะไรนะคะนี่ด้วย แต่มะเขือเทศอะค่ะมะเขือเทศมันมีงานวิจัยพบว่ามะเขือเทศถ้าเอาไปผ่านกระบวนการวิตามินจะมากกว่ามะเขือเทศสดเช่นกินเป็นซอสมะเขือเทศพวกนี้ค่ะกินเป็นน้ำราดสตรอเบอรี่เอ้ยน้ำราดมักกะโรนีพวกนี้ค่ะจะให้สารออกฤทธิ์ดีกว่า
ไฮโดรโปนิก
ค่ะไฮโดร
ค่ะอืม
หลังๆค่ะคือสมัยก่อนที่มันเคยมีบูมใช่ไหมคะแล้วก็ออกมาว่ามันมีสารพิษจากในสารตกค้างไม่ใช่สารพิษเป็นสารตกค้างสารเคมีที่อยู่ในน้ำแล้วมันก็ขึ้นไปที่พืชหลังๆเขาก็พยายามปรับกันอยู่ค่ะแต่ ขอโทษไม่ได้อัปเดตเดี๋ยวไงพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ได้ไหมคะพรุ่งนี้มาอีก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปอัปเดตให้ค่ะว่าล่าสุดแล้วเขาใช้กระบวนการที่เป็นสารเคมีในน้ำเป็นยังไงบ้างค่ะเพราะพอสุดท้ายแล้วค่ะเวลาสมมุติเขาปลูกแล้วมันมีสารขึ้นมาต้องไปทำไงก็ได้ให้สารมันเหลือน้อยถ้าจะขออย.ค่ะแต่ถ้าเกิดเราซื้อของที่ไม่ได้รับเนี่ยบางทีเราไม่ได้เช็ค แต่ถ้าเกิดผ่านอย.อย.เช็คให้เราส่วนหนึ่ง
ในส่วนของผักไฮโดรมันก็จะมีปัญหาเรื่องของสารจากการปลูกแต่ในส่วนของผักที่ปลูกตามพื้นดินก็จะห่วงเรื่องของไข่พยาธิ
ค่ะ ดิน พยาธิใช่ค่ะ
ค่ะไม่รู้ว่าจะแบบไหนดีอะค่ะ
ถ้าเกิดอยากกินผักสดต้องล้างให้สะอาดค่ะ สามารถช่วยได้ค่ะการล้างผ่านน้ำหรือการล้างด้วยด่างทับทิมหรือการล้างด้วยเกลือเขาบอกว่าจริงๆการล้างด้วยเกลือก็ได้ผลเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเราเอาด่างทับทิมก็ได้ล้างผ่านน้ำเยอะๆก็ช่วยได้ค่ะหรือเอาไปผ่านความร้อนเช่นไปลวกไปต้มแป๊บเดียวก็จะช่วยฆ่าไข่พยาธิได้ค่ะ ต้องเลือกเอาค่ะอย่างที่บอกว่าปัจจุบันเราเลือกยากมาก กินอะไรก็เสี่ยงทั้งนั้นแต่ถามว่าเราจะต้องไม่กินซ้ำซากค่ะ สมมุติเราซื้อน้ำมันร้านเดียวซื้ออาหารร้านเดียวสมมติแม่ค้าทำอาหารร้านเดียวเราซื้ออยู่ร้านเดียวเขาอาจจะใช้น้ำมันวนไปวนมาหรือใช้น้ำมันตัวเดียวอันนั้นเราก็จะไม่ได้รับสารอาหารอื่นแต่ถ้าเกิดเรากินหลากหลายกินไม่ซ้ำซากกินวนไปเรื่อยๆอะค่ะ ให้ร่างกายเรามีภูมิมันก็จะช่วยได้ค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับคำถามมากนะคะ มีท่านอื่นมีข้อสงสัยหรือคำถามจะสอบถามทางอาจารย์มาอีกไหมคะ มีไหมเอ่ย ค่ะ ก็ในตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนในการจัดจานค่ะซึ่งตอนนี้
จัดจานค่ะ
อันนี้เป็นน้ำสลัดสูตรแรกสูตรขิงใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะน้ำสลัดสูตรขิง
โอ้ยจัดจานเสร็จแล้วสวยงามมากเลยค่ะ ดูน่ารับประทานมากเลยค่ะ
เขามีฝีมือในการจัดจาน
สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือไป MasterChef ได้เลยนะคะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งน้ำสลัดสูตรขิงและสูตรเนยถั่วนะคะ ก็จัดจานเรียบร้อยดูน่ารับประทานมากเลยค่ะ
ค่ะ อยากชิมไหมคะ เชิญนะคะ ทีนี้ค่ะวัตถุดิบที่เอามาใช้อะค่ะมันก็มีผล เนยถั่วแต่ละชนิดในท้องตลาดอะค่ะรสชาติแตกต่างกันดังนั้นถ้าเราชอบยี่ห้อไหนเราก็เลือกยี่ห้อนั้นได้นะคะหรือมะเขือเทศจะปลูกเองก็ได้มันสามารถเลือกได้หมดอะค่ะใช้หลักการเดียวกันคือผักหลากสี
ค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดมีเวลาเหลืออยากพูดขอพูดเรื่องน้ำมันเหลือไหมคะเหลือไหมคะ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ที่บ้าน อยากได้ไมค์ถามท่านที่นั่งหน่อยอะค่ะ
ได้ค่ะมีน้องเดินไมค์ให้อยู่
ถามแต่ละท่านเลยได้ไหมคะว่าแต่ละท่านที่บ้านใช้น้ำมันอะไรนะคะ
เชิญเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ท่านนี้เลยก็ได้ค่ะ
ที่บ้านใช้น้ำมันอะไรกันคะ
น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ
ชนิดเดียวเลยเหรอคะ
แล้วก็น้ำมันปาล์มสำหรับทอดถั่วเหลืองผัด
ค่ะ แล้วใช้อย่างนี้ตลอดไหมคะ
ส่วนมากจะเป็น
โอเคค่ะ ท่านอื่นค่ะ ขอกลุ่มทางนี้บ้างนะคะ
ท่านใดเดี๋ยวขอ ตอบเลยครับ
ใช้น้ำมันอะไรนะคะที่บ้านค่ะ ขออนุญาตถาม
อ๋อ น้ำมันทอดด้วย
น้ำมันทำกับข้าวอะค่ะใช้น้ำมันอะไรนะคะ
อ๋อมันจะมีพวกน้ำมันงามั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะคือหลักการค่ะในการใช้น้ำมันค่ะจริงๆน้ำมันแต่ละตัวให้ประโยชน์แตกต่างกันหลักการในการเลือกน้ำมันค่ะคือใช้เวียนไป เราสามารถปัจจุบันนี้ค่ะเขามีงานวิจัยเกี่ยวกับน้ำมันหมูก็สามารถทานได้นะคะแต่ว่ามันเป็นไขมันอิ่มตัว น้ำมันไม่ควรใช้ซ้ำค่ะใช้ซ้ำในที่นี้สมมุติว่าเดือนนี้ซื้อน้ำมันถั่วเหลืองพอน้ำมันถั่วเหลืองหมดครั้งหน้าให้เปลี่ยนเป็นน้ำมันเมล็ดทานตะวันน้ำมันเมล็ดทานตะวันหมดเปลี่ยนเป็นน้ำมันเมล็ดคำฝอยน้ำมันเมล็ดคำฝอยหมดเปลี่ยนมาเป็นน้ำมันข้าวโพด เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะหลักการ นะคะแล้วก็ ขอว่าถ้าเกิดวิธีการทำอาหารนะคะน้ำมันปาล์มจะทนความร้อนดังนั้นสามารถเอามาทอดได้เวลาเลือกไขมันนะคะหรือน้ำมันให้เลือกที่เขาเขียนว่าสำหรับทอดสำหรับผัดอันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกในการช่วยเราได้แต่อีกหลักการหนึ่งที่ไม่มีใครบอกคือว่าให้เปลี่ยน ชนิด ของน้ำมัน ถั่วเหลืองบ้างทานตะวันบ้างข้าวโพดบ้าง บาบาบาที่มีท้องตลาดค่ะให้เปลี่ยนไป อย่าใช้น้ำมันซ้ำซากเท่านั้นเองเลยค่ะเราก็จะช่วยเรื่องสุขภาพได้ ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับประโยชน์ดีๆเลยนะคะอาจารย์ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะในการสาธิตการทำอาหารเพื่อสุขภาพน้ำสลัด
ค่ะ
Clean and Healthy ค่ะก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆกับพวกเราในวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังวันนี้นะคะจะนำไปใช้ประโยชน์หรือนำไปทำรับประทานกันในครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
สำหรับทุกท่านนะคะที่เพิ่งจะเข้ามาชมผ่านทางช่องทางไลฟ์สดนะคะสามารถชมย้อนหลังได้นะคะผ่านทางเพจ Facebook หรือ YouTube ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะก็เดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะในเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาค่ะในหัวข้อ Food Place จากผลไม้ตกเกตค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ